สวัสดีค่ะขอบคุณพระเจ้านะคะที่เราวันนี้อีกวันหนึ่งนะที่เรามีโอกาสมาเข้าเฝ้าพระเจ้านะคะในพระวิหารของพระองค์เราขอบคุณพระเจ้าก็ขอพระเจ้าที่จะชำระเราทุกคนให้พ้นจากบาปผิดให้กับเราทุกคนและนำเราเข้าใกล้พระองค์เพื่อเราจะเรียนรู้ว่าอะไรคือน้ำพระทัยของพระเจ้าและนำพาเราที่จะดำเนินชีวิตให้เกิดผลนะคะแล้วก็เป็นเกลือและเป็นแสงสว่างนำพาผู้คนมากมายนะคะที่จะเข้ามาพบความรอดในพระองค์ นะคะก่อนอื่นก็ให้เราที่จะอ่านพระธรรมสลับด้วยกันนะคะในพระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบเก้าข้อที่หนึ่งร้อยหกสิบแปดถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกนะคะ ก็ทีมนมัสการเราจะอ่านพร้อมกันในข้อหนึ่งร้อยหกสิบแปดแล้วก็ที่ประชุมก็จะอ่านข้อถัดไป ค่ะ ข้าพระองค์ปฏิบัติ ตามข้อบังคับและพระโอวาทของพระองค์เพราะทางทั้งสิ้นของข้าพระองค์อยู่เฉพาะพระพักตร์พระองค์
ข้าแต่พระยาเวห์
ขอทรงสดับคำวิงวอนของข้าพระองค์ขอทรงช่วยกู้ข้าพระองค์ตามพระสัญญาของพระองค์
ริม
ฝีปากของข้าพระองค์จะพรั่งพรูคำสรรเสริญออกมา เพราะพระองค์ทรงสอนกฎเกณฑ์ของพระองค์แก่ข้าพระองค์
ลิ้นของข้าพระองค์จะร้องเพลงเรื่องพระดำรัสของพระองค์เพราะพระบัญญัติทั้งสิ้นของพระองค์ก็ชอบธรรม
ขอพระหัตถ์ของพระองค์พร้อมที่จะช่วยข้าพระองค์เพราะข้าพระองค์ได้เลือกข้อบังคับของพระองค์
ข้าแต่พระยาเวห์ข้าพระองค์โหยหาการช่วยกู้ของพระองค์และธรรมบัญญัติของพระองค์ก็เป็นความปิติยินดีของข้าพระองค์
ขอทรงให้ข้าพระองค์มีชีวิตอยู่เพื่อจะได้สรรเสริญพระองค์และให้กฎหมายของพระองค์ช่วยข้าพระองค์
ข้าพระองค์หลงเจินดังแกะที่หายไปขอทรงเสาะหาผู้รับใช้ของพระองค์เพราะข้าพระองค์ไม่ลืมพระบัญญัติของพระองค์ นะคะขอพี่น้องที่ประชุมที่เราจะถวายสรรเสริญพระเจ้าผ่านบทเพลงในเพลงแห่งชีวิตคริสเตียนหน้าที่ยี่สิบสองสรรเสริญแด่พระเจ้าที่ประชุมยืนขึ้นถวายเพลงด้วยกันนะคะ
สรรเสริญสรรเสริญแด่พระเจ้าด้วยยินดี สรรเสริญแด่พระเจ้า จงให้ชาวโลกยินดี เชิญมา เฝ้าพระเจ้าโดยพระนามพระเยซู ถวายเกียรติพระองค์ผู้ทรงเมตตาเอ็นดู ข้าขอถวายเกียรติแด่พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ พระองค์ได้ประทานพระบุตรเพื่อเป็นข้าไทยโดยยอมพลีพระชนไถ่บาปเราที่กางเขนเพื่อให้เราทุกคนทุกชาติหมดบาปหมดเวรสรรเสริญสรรเสริญแด่พระเจ้าด้วยยินดีสรรเสริญแด่พระเจ้าจงให้ชาวโลกยินดี เชิญมาเฝ้าพระเจ้าโดยพระนามพระเยซู ถวายเกียรติพระองค์ผู้ทรงเมตตาเอ็นดู ความรอดอันสมบูรณ์เราได้เพราะโลหิตไทย ผู้ใดเชื่อพระสัญญาจะรับชีวิตใหม่ คนบาปจะเลวร้ายสักเท่าไรก็รอดได้ พระเยซูประทานความรอดแก่ผู้วางใจ สรรเสริญสรรเสริญแด่พระเจ้าด้วยยินดี สรรเสริญแด่พระเจ้า จงให้ชาวโลกยินดี เชิญมาเฝ้าพระเจ้าโดยพระนามพระเยซู ถวายเกียรติพระองค์ผู้ทรงเมตตาเอ็นดู พระองค์สอนถึงสิ่งใหญ่ซึ่งได้ทรงกระทำยินดีที่พระเยซูพระบุตรเป็นผู้นำประหลาดใจนักหนาเมื่อเราเห็นพระเยซู เป็นผู้บริสุทธิ์ยิ่งใหญ่ซึ่งเราเฝ้าดู สรรเสริญสรรเสริญแด่พระเจ้าด้วยยินดี สรรเสริญแด่พระเจ้า จงให้ชาวโลกยินดี เชิญมาเฝ้าพระเจ้าโดยพระนามพระเยซู ถวายเกียรติพระองค์ผู้ทรงเมตตาเอ็นดู
ขอที่ประชุมนั่งนะคะแล้วเราจะถวายเพลงอีกเพลงสั้นนะคะอีกเพลงหนึ่งจิตใจข้าถวายสาธุการ
จิตใจข้าถวายสาธุการพระเจ้าอย่าได้ลืมพระคุณที่ทรงประทาน ทรงอภัยเสมอทรงช่วยไถ่พ้นบาปรักษาโรคร้ายให้หายสิ้นไป จิตใจข้าถวายสาธุการพระเจ้าอย่าได้ลืมพระคุณที่ทรงประทาน ทรงสำแดงความรักกรุณายิ่งใหญ่ ทรงอุดมด้วยรักมั่นคง เพราะว่าฟ้าสวรรค์สูงเท่าใด ความรักพระเจ้าล้ำลึกมากกว่านั้น ไม่ว่าเราจะผิดบาปเท่าใด ให้อภัยมากมายเปรียบดังขอบฟ้าห่างไกล พระบิดาทรงรักและเมตตา ประทานพระคุณพระพรบริบูรณ์ พระองค์เป็นพระเจ้าผู้สูงสุด ทุกเวลาวันนี้และนิรันดร์ ฟ้าสวรรค์สูงเท่าใด ความรักพระเจ้าล้ำลึกมากกว่านั้น ไม่ว่าเราจะผิดบาปเท่าใด ให้อภัยมากมายเปรียบดังขอบฟ้าห่างไกล พระบิดาทรงรักและเมตตา ประทานพระคุณพระพรบริบูรณ์ พระองค์เป็น พระเจ้าผู้สูงสุด ทุกเวลา วันนี้และนิรันดร์ พระองค์เป็น พระเจ้าผู้สูงสุด ทุกเวลา วันนี้และนิรันดร์
ในพระธรรมยอห์นบทที่สิบห้านะคะพระเยซูเป็นเถาองุ่นแท้และพระบิดาของเรา พระบิดาของเราทรงเป็นผู้ดูแลรักษาแขนงทุกแขนงในเราที่ไม่ออกผลพระองค์จะทรงตัดทิ้งเสียและแขนงทุกแขนงที่ออกผลพระองค์ก็จะทรงริดเพื่อให้ออกผลมากมายเพื่อพระสิริของพระเจ้าหลายๆครั้งนะคะพี่น้องเราอาจจะเจอ ภาวะวิกฤตนะคะที่นั่นก็คืออาจจะเป็นการริดที่พระเจ้าให้เราเกิดผลนะคะความเจ็บปวดความทุกข์ใจความทุกข์ความยากลำบากต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะก็เป็นบททดสอบอันหนึ่งนะคะที่พระเจ้าอาจจะอนุญาตให้เกิดขึ้นกับเราเพื่อให้เราได้เกิดผลมากมายนะคะสิ่งที่เราจะได้เรียนรู้ว่าผลนั้นเราได้รับนั้นคืออะไรให้เราใคร่ครวญผ่านบทเพลงในเพลงแห่งชีวิตคริสเตียนหน้าที่หนึ่งร้อยหกสิบสามนะคะ ความสุขยืนยงคงมาสู่ผู้ทำชอบนะคะ
ความสุขยืนยงคงมาสู่ผู้ ทำชอบ ประกอบด้วยใจ พองใส ศรัทธา ใส่ใจทำตามบัญญัติพระเย โฮ วา เดินในมันคา แห่งสาธุ ชน ได้ความจำเริญเพลิดเพลินจิตรื่น ชื่นบาน เหมือนพฤกษาการริมทานเปี่ยมชน การกิ่งสนเขียวไม่เหี่ยวแห้งเมื่อแล้งฝน แต่มีดอกผล ตามกาลเวลา ฝ่ายทางคนชั่วหาเป็นดังเช่น นั้นไม่ เหมือนแกลบกระจายตามสายลมพัด ดังนั้นคนชั่วจะต้องถูกเวทนา วันเมื่อพระเจ้า มา พิพากษา กิจการคนชั่วย่อมพินาศย่อยยับไป ทำไว้อย่างไร ย่อมได้แก่ตน แต่ความชอบธรรมย่อมนำทำให้ได้ พ้น ซึ่งบันดาลดล ดัง คน ได้ทำ